ค่ะก็ในฐานะที่เราเป็นแม่แล้วก็ ก็เป็นการพาน้องไปเพื่อให้น้องได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ที่มี ทั้งนักฟุตบอลที่เขาเป็นตัวทีมชาติ มีทั้งรุ่นพี่ที่หลากหลายอายุ แล้วก็หลากหลายวัยได้มารวมกันเยอะได้ได้มาฝึกทักษะเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้น้องจะตัวเล็กอยู่แต่ว่าก็ เป็นการที่สร้างบรรยากาศให้เขาได้สัมผัสบรรยากาศที่ที่ที่เป็นบรรยากาศที่พิเศษนะคะที่ไม่ใช่มีมีทุกวันเสมอไปแล้วก็ทำให้เขาได้มีแรงบันดาลใจในการที่จะเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรง เห็นเขามีความสุขนะคะเขาวิ่งเล่นแล้วก็เขาก็มีความตั้งใจในการทำตามที่ที่โค้ชสอนโค้ช ได้ถ่ายทอดเทคนิคต่างๆให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น้องก็มีความตั้งใจแล้วก็มีความสนุกสนานตลอดทั้งวันก็ ก็เขาไม่เขาไม่งอแงเขาไม่บ่นเขาไม่วิ่งมาหาเราอะไรเลยเขาสามารถอยู่ในสนามได้ตลอดเวลา
เราอยากให้เขา เล่นฟุตบอลหรือว่าออกกำลังกายเนี่ยมากกว่าเพียงแค่ความสนุกสนานนะครับเราอยากให้เขาเรื่องเกี่ยวกับหัวใจด้วยอยากให้เขามีแรงบันดาลใจอยากให้เขามีกำลังใจที่จะเล่นกีฬามีเป้าหมายมากกว่าเพียงแค่ความสนุกสนานครับการที่เขาได้ไปพบเจอกับนักเตะระดับชาติเนี่ยก็จะเป็น วิธีหนึ่งที่จะกระตุ้นใจเขาหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจแก่เขาที่เขาจะมีเป้าหมายในการเล่นกีฬามากกว่าเพียงแค่ความสนุกสนานนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาก็จะได้มีสังคมใหม่ๆด้วยครับจะได้เจอพี่พี่น้องๆครับที่รักกันออกกำลังกายแม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆนะครับแต่ว่าผมคิดว่า ในฐานะพ่อแม่ครับการที่เราปลูก การที่เราปลูกทัศนคติที่ถูกต้องให้แก่เขาให้เขารักที่จะออกกำลังกายรักที่จะเล่นฟุตบอลแล้วก็เล่นหรือว่าออกกำลังกายอย่างมีเป้าหมายเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยเขาเป็นภูมิต้านทานตัวหนึ่งครับที่จะช่วยเขาจาก ในอนาคตจากสังคมที่ไม่ดีนะครับเมื่อเขาโตขึ้นนะครับ
เอามันขับอ่ะ
เอาบอกซิว่าวันนี้ไปไหนลูก
วันนี้ไปม่อนแซลมอนกาลาเจ็บ ร้องเพลง
เดวิดไปทำอะไรลูก
ขับรถไป เล่นฟุตบอลสดสดฟุตฟุตฟุตโอ้เพลงตายเลยลูกเพลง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  จะถึงแล้ว
ให้ลิงน้อย พร้อมหรือยัง บรรยากาศที่นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย นี่
แต่อย่ามาตรงนี้
สโมสรฟุตบอลอยู่นู่น ส่วนนี้เป็นสวนสตรอเบอรี่นะครับ สายแล้ว
ราคาย่อมเยาในชุมชน กาแฟสด อาหารตามสั่งนะครับ มีเครื่อง
หก เจ็ด แปดสามแถวเร็ว สามแถว หนึ่ง แถวต้องเท่ากันด้วยสองอ่าต่ำกว่าสิบปีนะ สิบปีอยู่นี่ ครับสิบปี โอเคยังจัดจัดจัดให้เท่ากันนะจัดให้เท่ากัน อ่ะยืนรอแป๊บหนึ่งนะ
เรายังเหลือเวลาอีกนิดนึงนะครับเราจะรอ เพื่อนๆที่ยังมาไม่ถึงนะครับเพราะว่าแจ้งลงทะเบียนมาสองร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้มีสองร้อยกว่านิดนึง
วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้คืออะไรครับ
นะครับ
เพื่อการประกาศข่าวประเสริฐกับ
ครับ
เยาวชนนะครับโดยร่วมงานกับคริสตจักรท้องถิ่น
แล้วก็เห็นทราบว่ามีนักฟุตบอลทีมชาติด้วยแล้วก็เป็นมีนักเตะจากบุรีรัมย์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ก็เป็นผลผลิตของ
ครับ
อิมมานูเอลด้วยเหมือนกันในเมื่อหลายสิบปีนะครับซึ่งเป็น เป็นอิมมานูเอลสาขาหนึ่งของของเชียงใหม่ครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้รวบรวม ศิษย์เก่า นะครับโดยเน้นให้พี่ช่วยสอนน้อง
ใช่ ใช่ได้ครับเป็นกรรมการก็ได้ครับ ครับ ก็ใช่ครับจริงๆต้องกำหนดกลับวันศุกร์นี้แล้วนะครับ แต่ขออนุญาตคนหนึ่งไว้ว่าให้มา เปิดคลินิกให้เด็กคนหนึ่งก็เลยให้กลับวันจันทร์
ไป
อ๋อเนี่ยเขาเจอเขา นั่งหันไฟเบอร์เซงเบอร์
การมูได้จะได้ลง ไม่ยังไม่ได้ลง อ๋อ เป็นเชียงใหม่ ได้ลงเหรอ ได้ลง
ในนามของ ซี เอฟ ซี ต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน นะครับที่มีโอกาสได้มาในวันนี้เราจะหลังนี้ก่อนไปทานครับหิวหรือยังครับ ครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปด้วยกันนะครับเป็นที่ระลึกนะ
นักกีฬาก็อยู่ข้างหลังนะครับนักกีฬาอยู่ข้างหลังโค้ชนะครับ ชาวสีส้ม ฟ้าดูก่อน
นะครับเพราะว่าพี่เขาบอกเขามี เขาจะได้นะครับวันนี้มีความครับ
เจ้าหน้าที่ให้เวลาเข้าใจท่านนะครับ อ่าครับขอเรียนเชิญท่านส่งนะวันนี้นะครับ
ก็เห็นเด็กตั้งใจนะครับวันนี้เราเรา อ่าพอดีสนามเราอาจจะเล็กไปนิดนึงเนาะเพราะว่า
โอ้จริงจังมากเลยครับ
ครับ
หนึ่งสองสามเย้ เฮนานๆหน่อยเฮนานๆหน่อยเย้ แถวนี้ยืนขึ้น ไปเป็นแถวนะครับ ไปเป็นแถวไปเลยยืนเลย ไปเลยครับไปเลย เอามายืนขึ้น เร็ว ยืนเลยยืนเลยไปเลยครับไปเลย แถวแรกยืนขึ้น
ตอนนี้เขาบินไปที่ฟิลิปปินส์ ไปเล่นที่ประเทศฟิลิปปินส์อันนี้เขาเรียกว่าซูซูกิครับ
เหรอ ทำไมโค้ชของทำไมโค้ชของไทยทุกทีนี่ต้องเป็นคนนี้ตลอดเลย
ก็คนนี้เป็นตอนนี้เป็นโค้ชของทีมชาติไทยอยู่ไงลูก
เหรอ
ใช่ถ้าเราจะติดทีมชาติหรือไม่ติดก็อยู่กับโค้ชคนนี้
เหรอ
ใช่ถ้าคนนี้เลือกนะเราก็จะได้เล่นทีมชาติถ้าคนนี้ไม่เลือกก็ไม่ได้เงี้ย
เหรอ
อือฮึ
แปลว่าคนนี้คนนี้เลือกให้คนนี้เลือกให้พี่นนท์ไปสิ
พี่นนท์อายุยังน้อยอยู่พี่นนท์ยังไม่ได้ไป
แล้วทำไมพี่นนท์ได้ไปแข่งด้วย
พี่นนท์เนี่ยแข่งทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินสิบเก้าปียี่สิบเอ็ดปีกับยี่สิบสามปีอันนี้เป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่เลย
เหรอ
ครับ
พี่นนท์ทุเล็กอยู่เหรอ
ใช่พี่นนท์ชุดเล็กอยู่